โอ้
เฮ้ยข้างในมีอะไร
คิดแค่ อะไร
ทุบอีกแล้ว ทุบเยอะๆเอา
ไอ้ทุบหัว
เฮ้ยมีอะไร
เฮ้ยของโปรด
มีเฟเรโร
ของโปรดติ้งนี่
วันเกิดใครเนี่ย
มันเกิดติ้งเดี๋ยวเล่นมันเกิดหมา
ข้างในมีขนมของกินเยอะเลยนี่มีจุบะจุบด้วยนะมีมินิโอริโอ
จองจอง
มีเยลลี่นี่ติ้งมีช็อกโกแลตทุกคนดูช็อกโกแลตรูปหัวใจ
มากันไหมวันเกิดหมา
เป็นช็อกโกแลตเคลือบสตรอเบอรี่ทุกคนดูสิน่ากินมาก
เอาไปซื้อสตรอเบอรี่ตุนได้ไหม
กัดไม่เข้า
อืม
กัดไม่เข้าอ่ะ
อร่อยมาก
โอ้
มันได้ความฉ่ำของสตรอเบอรี่
เยอะ
อืมแล้วปนกับช็อกโกแลตมันอร่อยมากอ่ะ
เค้กทุบ allaboutberry เป็นเค้กวันเกิดที่บ้านเราชอบมาก ด้วยช็อกโกแลตที่อร่อยคุณภาพพรีเมียม กินกับสตรอเบอรี่คืออร่อยเข้ากันสุดๆ
เค้กร้านนี้เราก็สั่งกันบ่อยมาก ใช่ไหมเพราะว่าเด็กๆไม่ชอบกินเค้กเราก็เลยสั่งเค้กช็อกโกแลตที่เป็นแบบเค้กทุบเด็กๆก็ได้สนุกในวันเกิดด้วยค่ะ